ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง วาจาของอสัพบุรุษ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับฆราวาสชั้นเลิศ หน้า หกสิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ หนึ่งร้อย ข้อที่ เจ็ดสิบสาม <coughs> ภิกขุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการ เป็นที่รู้กันว่าเป็นอสัพบุรุษ สี่ประการเป็นอย่างไรเล่า สี่ประการคือ หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย อสัพบุรุษในกรณีนี้ แม้ไม่มีใครถามถึง ความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำมาเปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึง เมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถาม ถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหา ไปทำให้ ไม่มีทางหลีกเลี้ยวลดหย่อน แล้วกล่าวความไม่ดีของผู้อื่น อย่างเต็มที่โดยพิสดาร ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้ เป็นอสัพบุรุษ สอง อสัพบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้ถูกใครถาม ถึงความดีของบุคคลอื่น ก็ไม่เปิดเผย ให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึง เมื่อไม่มี ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่น ก็นำเอาปัญหา ไปทำให้ ลดหย่อนไขว้เขว แล้วกล่าวความดีของผู้อื่นอย่างไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นอสัพบุรุษ สาม ภิกขุทั้งหลาย อสัพบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือแม้ถูกใครถาม ถึงความไม่ดีของตน ก็ปกปิด ไม่เปิดเผยให้ปรากฏ ไม่ต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของตน ก็นำเอาปัญหา ไปทำให้ลดหย่อนไขว้เขว แล้วกล่าวความไม่ดีของตน อย่างไม่พิสดารเต็มที่ ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นอสัปบุรุษ สี่ ภิกขุทั้งหลาย อสัปบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือแม้ไม่มีใครถามถึงความดีของตน ก็นำมาโอ้อวดเปิดเผย จะกล่าวทำไมถึงเมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของตน ก็นำเอาปัญหา ไปทำให้ ไม่ลดหย่อนหลีกเลี้ยว กล่าวความดีของตน อย่างเต็มที่โดยพิสดาร ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่า คนคนนี้เป็นอสัปบุรุษ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นที่รู้กันว่าเป็นอสัปบุรุษ